ทีนี้ข้อเสียของการกินยาคุมกำเนิดนะคะ แน่นอนว่าการกินยาคุมเนี่ยมักจะมีผลข้างเคียงได้นะคะ หลายๆคนทานแล้วอาจจะมีอาการปวดศีรษะ มีคลื่นไส้อาเจียนได้นะคะ ก็เป็นผลข้างเคียงทั่วไปที่อาจจะไม่ได้เจอในทุกรายนะคะ ส่วนผลข้างเคียงที่รุนแรงแล้วก็หลายๆคนอาจจะกังวลนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการเกิดลิ่มเลือดอุดตันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็สามารถเกิดได้โดยจะพบการเกิดได้มากในช่วง 1 เดือนแรกถึง 1 ปีแรกหลังเริ่มใช้นะคะ หลังจากนั้นก็จะไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงนะคะ กรณีที่เรามีความเสี่ยงของการเกิดลิ่มเลือดอยู่แล้ว เช่นมีประวัติครอบครัวหรือว่ามีโรคประจำตัวนะคะ แนะนำว่าไม่ควรใช้ยาคุมกำเนิด หรือว่าถ้าจะใช้เนี่ยควรจะปรึกษาคุณเภสัชกร หรือว่าแพทย์ก่อนที่จะเริ่มใช้นะคะ นอกจากนี้ในเรื่องของมะเร็งเต้านมนะคะ ก็อาจจะมีการเพิ่มของความเสี่ยงได้นะคะ โดยมีวิจัยเนี่ยพบว่าประมาณ 7% นะคะของคนที่กินยาคุมกำเนิดเนี่ยมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมากกว่าคนที่ไม่ได้ทานนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ตัวเลขอาจจะเป็นตัวเลขที่เล็กน้อยนะคะ อาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ เมื่อเทียบกับประโยชน์ที่เราจะได้จากการกินยาคุมนะคะ อีกหนึ่งมะเร็งนะคะ ที่อาจจะเพิ่มได้นอกเหนือจากมะเร็งเต้านมจากการกินยาคุมนะคะ เป็นมะเร็งที่เราคาดไม่ถึงเลยนะคะ ว่ายาคุมอาจจะเพิ่มความเสี่ยงได้ก็คือมะเร็งปากมดลูกนั่นเองค่ะ โดยพบว่าระยะเวลาที่เราใช้ยิ่งนานนะคะ ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งปากมดลูกนะคะ เนื่องจากว่ามีข้อสันนิษฐานว่าการกินยาคุมเนี่ยอาจจะลดการกำจัดเชื้อ HPV ออกจากร่างกายนะคะ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ทำไมผู้หญิงที่กินยาคุมกำเนิดถึงมีความเสี่ยงเรื่องของมะเร็งปากมดลูกเพิ่มขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ สาเหตุหลักของการเกิดมะเร็งปากมดลูกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการติดเชื้อ HPV นะคะ หรือว่าตัวไวรัส HPV เป็นหลักนะคะ ซึ่งเราสามารถป้องกันได้โดยการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกประจำปีนะคะ หรือว่าฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกก็ได้ค่ะ